ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับ วันนี้พบกับ Math Test ที่ สิบเจ็ด ครับ วันนี้นะครับจะพาเด็กๆครับมาเจอโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของรากที่สองนะครับ หรือที่ติด square root นั่นเองครับ วันนี้สังเกตไหมครับ เด็กๆครับ เราเจอโจทย์เกี่ยวกับ square root เนี่ยมาหลายครั้งละ น่าจะเริ่มเชี่ยวชาญชำนาญโชคโชนในการมองโจทย์แล้วนะครับอ่ะวันนี้มาวิเคราะห์กันเลยครับ วันนี้โจทย์ของเราครับเป็น root เก้าสิบ บวก root สี่สิบ นะครับ หารด้วย root หนึ่งพัน เราไม่สามารถนะครับที่จะเอา root เก้าสิบ บวก root สี่สิบ มาบวกกันเลย ไม่ได้ไม่ได้นะครับ วันนี้ครูคำนวณมีวิธีบอกให้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดหนึ่งครับ เราต้องจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ทั้ง สาม ตัว สาม ชุดนี้เลยนะครับ แล้วค่อยมาดูว่ามีหน้าตาของ square root ที่เหมือนกันไหม เราจะได้นำจำนวนจริงข้างหน้ามาบวกกันใช่ไหมครับ วันนี้ครับสังเกตครับเด็กๆครับ สังเกตครับตัวนี้ครับคือ สิบ ใช่ไหมครับ เก้าคูณสิบ ได้ เก้าสิบ เก้า ถอด root ได้ครับ สี่ ถอด root ได้ แสดงว่าเรากระจายตัวนี้นะครับเป็น สี่คูณสิบ ส่วนตรงนี้ครับ ถ้าเราปิดเลขศูนย์ตัวนี้ไว้ ก็จะเป็น root หนึ่งร้อย ถอด root ได้ใช่ไหมครับ แสดงว่าวันนี้เราต้องมานั่งจัดรูปครับ ให้เหลือตามที่ครูคำนวณบอกเมื่อตะกี้นี้ เพราะอะไรครับ เพราะมีสมบัติสมบัติหนึ่งที่บอกเราไว้ว่านะครับ เดี๋ยวโน้ตไว้ให้เด็กๆดูนะครับ สมบัตินี้ที่บอกไว้ว่า root a คูณ b นะครับ สามารถแยกออกมาเป็น root a คูณ root b ได้ครับ เราจะใช้สมบัติตัวนี้นะครับ ในการช่วยในการหาคำตอบข้อนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ตรงนี้ครับเท่ากับนะครับ root เก้าสิบ นะครับ เราจะเขียนอยู่รูปของ เก้าคูณสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นนะครับ root เก้าคูณกับ root สิบ ครับ บวกนะครับ สี่สิบ root สี่สิบ ก็คือ root สี่คูณ root สิบ นั่นเองครับ จะได้ root สี่คูณ root สิบ ครับ หารด้วย root หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ root หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งร้อย คูณด้วย สิบ ครับ เพราะเหตุใดเราต้องทำแบบนี้ครับ เพราะเรามองเห็นครับ root สิบ root สิบ ตัวนี้ครับที่อยู่ข้างในครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมบัติตัวนี้ช่วยนะครับในการกระจายออกมาเราเรียกว่าแยกครับ แยกออกมาครับ ได้ดังนี้ครับ เพราะนั้นก็กลายเป็น รูทเก้านะครับ คูณกับรูทสิบ ใส่วงเล็บซะหน่อยก็ได้นะครับ บวกรูทสี่คูณรูทสิบก็กลายเป็นรูทสี่คูณด้วยรูทสิบครับ ใส่วงเล็บหน่อยนะครับ ส่วน ส่วนด้วยรูท หนึ่งพัน ก็คือรูทหนึ่งร้อยคูณรูทสิบใช่ไหมครับ รูทหนึ่งร้อย คูณกับ รูทสิบครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้อาจจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เอาละ เพราะฉะนั้น เราเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับว่าเป็นไงครับรูทสิบรูทสิบรูทสิบนะครับ สามารถหารกันได้หรือตัดทอนกันได้นั่นเองนะ ถ้าหารนะครับในกรณีนี้สามารถหารด้วยรูทสิบทั้งข้างบนนะครับ ตัดทอนอย่างนี้นะครับ สามารถตัดทอนได้นะครับ เพราะว่าข้างบนมีรูทสิบรูทสิบรูทสิบ ถ้าเราดึงรูทสิบออกมาก็ได้นะครับ หรือจะตัดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ เด็กๆครับ ก็จะได้คำตอบมาก็กลายเป็นข้างบนครับ เหลืออะไรครับ ตัวนี้เหลือรูทเก้าบวกรูทสี่แล้วก็หารด้วยรูทหนึ่งร้อยนั่นเอง เป็นไงครับ เพราะนั้นได้ รูทเก้า บวกรูทสี่นะครับ หารด้วย รูทหนึ่งร้อย นะครับ นี่หนึ่งร้อยนะครับ เอ๊ะถอดรูทได้ไหมครับ ถอดรูทได้นะครับ ถอดรูทได้ รูทเก้าได้เท่าไหร่ครับ รูทเก้าได้สามนะครับ รูทสี่ได้ สองนะครับ ส่วนด้วยรูทหนึ่งร้อยก็คืออะไรครับ สิบนั่นเองนะครับ ก็คือสิบครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือห้าส่วนสิบครับ หรือตัดทอนให้เหลือในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง ได้สิบ เรียบร้อยครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ที่สวยๆสุดท้ายครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะครับ เป็นไงครับเด็กๆครับ พอมีไอเดียแล้วใช่ไหมครับ ใช้สมบัติของ การคูณกันของกรณฑ์ที่สองนั่นเองนะครับ เอามาเป็นตัวช่วยในข้อนี้ทำให้ได้คำตอบง่ายๆอย่างนี้นั่นเองครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใน Math Test ต่อไปครับ โปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ